สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube ครับสุขุสุคนนะครับ หลังจากเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ นี่ ผู้ใดหมาน เอาผู้ใดหมานให้ขึ้นเบิ่งเอา ผู้ใดหมานก็โมเอา ปาดคือหมานแท้แม่
จ้า
คือหมานแท้
มันยังไงเขารักหมูเมียแม่ล่ะสิไปล้ำไตมาแลง
ไปลักไปสามชัยครับ
สามไต
แม่นไปบ่
พุ่นโอ้ยหมูแม่อยู่กาฬสินธุ์
เอามันไกลอยู่บ่
สามไตกาฬสินธุ์เหมือนกัน
แม่นสามชัยกาฬสินธุ์อำเภออำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
อ่าเดี๋ยวตุนหมูแม่เนี่ยหมูไปน้ำสุขนะดีหมูมันหมูแม่ก็ไป
ปา
ปฐมระเบียบสาวน้อยเพชรบ้านเปียง
ด เออ
ไปวัดรัตนทินไปเบิด
คนหลายบ่มื้อนี้คนหลายบ่
หลายค่ะ
หมอลำม่วนบ่
มัน
เออม่วนแน่
ใจบ่ลูก
ปาดคือหมานแท
เพราะว่า เบิ่งหมูแม่กันนะหมูแม่บางไหน
้ ฮะ
หมูแม่อย่างนี้อีสานตรง
อีสานไกด์ ดอท คอม นะครับทีมงานคุณป๊อปซ่ามหาชน โอ้ยเจ็บป๊อป
พอแล้วจนตุ้มโฮมนะหมูแม่ไปเต้นนะป๊อปซ่าไปเรียนเราลูกทุน
บ่เห็นเจ็บป๊อปโดนแล้ว เจ้ ปาด
ขาดทุน
ซะแม่นหมานเนาะ
มันพอแดงนี่แม่พอแดง
โอ้ยอยู่บ้านพ่อแดงนี่
ค่ะ
ลูกก็อยู่นี่อยู่ บ้าน
บ่แม่นดอกเจ้าผู้ดีปะนี่จะมาบอกตัวแม่
เอา
ลืม
อยู่กาฬสินธุ์ตัวนี่แม่
เจ้าอยู่บ้านใดเจ้าอยู่บ้านใดล่ะ
อยู่บ้านแก่ครับ
บ้านแกนบ้านอัน
บ้านแก่บ้านสานี่
ไออามบ่
บ้านแก่บ้านสาบ้านโคกศรีนี่แหม่ ว่าจักบ่
ข่อยนึกว่าบ้านไออามไออามกับบ้านเกียเรามันอีอาม
อามใด
อีอามเรามามื้อนี้เราก็มาดิ
ว่าจักว่าจักว่าจักดอก
อืมอันแก่บ้านซา
โอ้ยสั่ง แมนครับแมนแมน
มันเสียงสาหมอลำที่อยู่ไทยมา
ทางไปห้วยเมฆนี่แหม่ทางไปห้วยเมฆนี่แหม่
ค่ะแม่หูจัก แม่ไปทุกคณะได้จ้ะ
ฮะ ได้ฮอดศาสตร์บ่ศาสตร์เจ้าของคือศาสตร์ผู้ใด
ศาสตร์หมู่แม่ได้นี่
โอ้ศาสตร์เจ้าของโอ้ยว่ามัน
เสียบ่แม่นอันนี้ปีนึงบ่แม่นหน่อย
ว่ามันได้ฮอดศาสตร์
ค่ะปีนึงบ่แม่นหน่อยได้จ้า
เต้
อันศาสตร์ที่เขียวไปร้อยเอ็ดก็เสียวันนี้เอามาไม่อีกสิเสียบ่เสียบ่ได้ดอก
แม่นั้นมันสาวน้อยสุด น้ำตรงเวลา สาวน้อยงามแท้
<laughs>
อันนี้ อันแม่ผู้เด่นตอนนั้นตอนนั้นไม่ดีเลยนะ
เอ อ ปาดได้รถหยังแล้วมาใส่หั่น
บ่เลว
ฮะ
หมอลำทุกคณะ
ได้รถหยังมาใส่
ไป
เยอะแยะ
รถรถรถไปชมพนักงานอยู่บ้านปอแดง
กระบะลูกกระบะกระลูกกระบะลูก
เต้ แล้วกลับมาแก้เอาบ่
จ้า เออ
ปาด
รถรถกระบะรถกระบะ
กระบะเต็มเลย
รถกระบะ
มาจังสิสาวน้อยแม่น้ำสุบังบ้านดอนแม่
ได้
แม่ไปตลอดด้วย
ก็นำแม่
เออเออ
บ้านดอนบ่ บ้านดอนแม่
บ้านดอนยานาง
โอเค
มานอนอย่านาง
ดอนยานางทางกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
ติดกันกับบ้านแม่หลับคนละฝากทาง
ครับ แม่ได้สองรถผม
เอา
บ้านดอนมากินไหน
เอาคนได้มาลำ
มันช่วยอยู่บ้านดอนน่ะ
โอ้ยบ้านนอนอย่านาง
แม่อยู่บ้านไหนนี่
ปอ
บ้านปอแดง
บ้านปะแดง
แดง
ครับ
บ้านปะแดงมองหลังโรงเรียนยังตลาด
มองไง
บ่แล้วอันนั้นปลาแดงอันนี้ปอแดง
ปะแดงมองไหนปะแดงมองไหน
ปอแดง
โอ้หมอปอแดงไม่รู้
ตำบลนาดีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
การ
โอ้อยู่ฟังพี่อยู่หน้าดีพี่
บางน้ำไหม
มันบ้าน
บางน้ำไหม
มูเมตา
มองชีมันนี่ไหม
โอ้
เมตาอัน
ลงแป้งไหม ลงแป้งมานา
เมตานางฟ้าเนี่ย
บ้านปอแดงแต่
ไปขายบัตรมูเม
บ้านปะแดง
ครับผม
ซื้อมาตอน
พูด
บักโดนแล้ว
บ้านปอ
อุ้ยสมันหมานสมันหมาน
สุดยอดเลยลูก
ลำ
สุดยอดบ่หมอลำ
แม่นำ
เอาแต่อยากไอ้
ม่วนบ่
สาวน้อยบ้านหน่อยแม่ก็นำไป
ลูกสิว่าอีแม่มุเจ้าคือ
มองพูดแม่ก็นำไปสาวน้อย
โอ้ยคันแม่บ่คันแม่บ่เก็บลูกก็สิเก็บมันแล้วไม่อายเฮ็ด
บ่ได้บ่ได้
บ่เก็บ
หยังเนาะ
บ่ได้
เอามุกข่อยบักหลายมุกข่อยเก็บของไว้เนาะมันเจียว
เออ ไปมามามาเก็บเอามันหมดไว้
พี่น้องข่อยอยู่บ้านเจียวน้ำ
มันหลาย
แม่บ่เคยเห็นหมอลำมวนปานนี้
กุนโคปะ
แม่นบ่
มัน
โอ้ย
แม่นจ้า
อายุศูนย์
แม่สิเว้าเด้อ
ว้า
หัวเราเขา
บ่แม่นแม่สิเว้าบ้านดอนบ่ม่วนโตบ่งามอันนี้งามค่ะ
ฮะ งามคัก
คักแม่เข้าใจดีนี่
สาวน้อยงามแฮงบ่
โอ้ย
ปฐมระเบียบแม่ไปเบิด
เออ
กินแม่ไปเบิดสารพันแม่ไปเบิดทุกคณะ
เออ เออ
อีสานต้มไปทุกคืนก็ได้
เออ
เข้าใจหมู่แม่บ่
โอ้ย
นี่
อีสานใกล้รุ่นใหญ่ตัวนี้แม่
เฮ้ยรุ่นตาเฒ่าพู้นแหล้วร้องแพ้กันสี่ปีห้าปีพู้นเด้อ
โอ้ ย ร้องแพ้แม่ก็ไปบ่
ไปตัวเนาะ
เบิร์ด
เลิศ
ถามไอ้โจเลยหมู่แม่ไปเล่น
บ่
นะหมู่แม่ไปเล่นเกมเนาะ
เอาเร็ว
นะ
เอาอันกับพระยายแหลม
แกต้อง
อ่าอ่า
เอา ลูกโป่งแค่นี้เด้าอันเด้าแตกแค่นั้น
<laughs>
ไปแหลมไปแหลมเล่าไป
เด้อ อีหลี ร้องแพ้แม่
ไป
ไป
ไปแหลมบ่
สุดท้ายแม่ทำ
ไปยายแหลมเดาบ่
เออ
พระยายแหลมเด้า
เล่าไปเล่าเล่า
เล่นเกมนั้นเลย
พอเจ็กผมนะพอยิกยิกยิก
กันแม่ ถามไอ้โจเลย
พอยิกข้างๆแตกหมดเลย
เข้าใจบ่ลูกไอ้โจเนี่ย
เออ
จำมันให้ลูกกับพ่อใหญ่แหลมนะโอ้ยพ่อใหญ่แหลมเมียเราอ้วนๆแม่เข้าใจ
เกาลูกเอ้ย ถึงเกาเลย
ไอ้ไป
อีฉันเต้น
จังไดสิได้
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะคร
อ่าแม่ไปตลอดเด้อ
สวัสั
บ
คณะใดมวนมวนแม่ไปตลอด
ดีครับผม ล่ะล่ะอยู่
เอา
มีบ่มีก็ยืมเงินไป
บ้านไหนลูก
เอามันมันแม่มันมัน
อีหล่าอยู่บ้านไหนลูกล่ะอยู่บ้านไหนลูก
หนูบ่
กา
จะมามุมเลยแท้
หนูสามสิบสอง
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านบ้านแกนี่ยังตลาดนี่ใกล้ๆนี่
แล้วอยู่บ้านแกงยังตลาด
บ้านแกนี่
แม่นมันแกบ้านสานี่
แกซื่อๆน่ะ
เป็น
แกซื่อๆนี่บ่มีแก
จะเป็นพระเอกบ่
ว่าแกฮีเฟอร์บ่
ว้าย
อย่าบอก
นั่นล่ะ
อย่าหีเฟอร์
บ้านแกเฮอฟี่นั่นล่ะ <laughs> นั่นล่ะบ้านนั้นคักๆ
มันแกน
ว่าแกฮีเฟอร์สิเสียนะ
อันหีงามกับวางตี
บ่เครียดบ่เครียดบ่เครียด
แก แกซื่อๆบ่
เออ
เอาไอ้
คันว่าบ้านนี้ฮู้โลด
หัวใจ
อันว่า
บ่แม่รู้จัก
เปลี่ยนไม่แล้วลูกเอ้ย
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้วมันเปลี่ยนใหม่แล้ว
จะยามบ่
สมัยใหม่แล้ว
ยามจะยามบ่
บ่จักอามได้ปะ
ยามไหมยามไหม
ไอ้อามอีอาม
อีอามบ่จักบ่จักบ่จัก
ยามไม่แก่ไหม
อามน้อยๆนั่นบ่
เออ
มาน้อยๆเมื่อนี้แล้วก็มาแล้วเป็น
เอ๊ะ
เออเรียกไหม
อพล
โอ
แม่แม่มา
้
แล้วก็ยามบ่
บัดนี้มุไปอยู่เต็มไปถ่ายรูป
บ่จักบ่จักบ่จักว่าใจซื่อๆว่าใจซื่อ
ไม่แก่ซื่อๆล่ะ
อยากให้มุกไปเลยมุแม่ลงแม่เลยแม่อยากอายเด้ลูกแม่ว่าโอ้ยแม่
ไม่แก่เปอยู่พุ่น ไม่แก่
<laughs>
คือค่ะ
เปอยู่สวนเมีย
อีกแกเป๊ะอีกแกเป๊ะอีกหม้องหนึงแกเป๊ะ
อ่า
สวนเมียสวนเมียสวนเมียไม่แก่
อีกหม้องหนึง
โอ้ปีแล้วมื้อแรงไปลำใส่ก่อนลูกมื้อแรงไปลำใส่ก่อนล่ะ
หีเฟิร์มันเจ้า
มาแรกไปสามชัยครับ
โอ้ยมื้อแม่สิไปสามไทยเด้อ
สะโอ้ย
สามไทยอันอุดรแม่นบ่
ไม่แก่เฟิร์ ไม่แก่ซื่อๆโอเค
สามไส้สามไส้
สามไทยอุดรบ่ลูก
ครับโอเค
สามไส้กาฬสินธุ์
โอ้ยห่างเฮ้ย
แม่นบ่ล่ะเฮ้อ
สามไทยแถว
อำเภอใดเราเบิ่งก่อนแม่ฟ้าเจ้า
สามใจไก่สิน มาจากมอกสินอำเภอกาฬสินธุ์จังหวัด
แม่นสามไส้บ่บ่
สามไสอันวังสามหมอบ่
กาฬสินธุ์โต จะไปครู
บ่ห่วย
จะไปครูแอบไปสอน
มาสามหมองใด
ตามใช้ครูแอบไปสอนไม่ต่อยเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ลูกอันเพิ่นไปไปสอน
เออ
อำเภอ
ผู้ทางใช่ไหมสหัสขันธ์ทางนั่นล่ะ
ไต
ตาตะขัน
จังหวัดกาฬสินธุ์
เออ
เข้าใจสามไสน่ะกะ
กสินกสิน
เออ
บอกแล้ว
เออ
บ่แม่นอุดร
ครูแอบสอนครูแอบ
เชียนลำปาง
แม่นทางเคยลำปางทางเคยลำปางครับแม่นครับ
ครับผม
แม่นบ่บูเว้าไปทางไหนเว้า
ครับแม่นแม่น
โอ้ย
เออน่าจะน่าจะแม่นเนาะ
แม่น คุยไปสอนลูกยายต่อยบ้านมุข่อยลูกสาวหลานสาวมุข่อยเนาะ
ตามใช้ครูแอบหลานแม่ไปสอนที่พุ่น แล้วก็ไปสอนตามใช้กาฬสินธุ์
โอเค
เอามาว่าไปน้ำหมอลำต่อยลูก
เอาเอาเอาแม่เก็บเอามันหมานมันหมานมันหมาน สู้ๆเด้อ
ลูกไผ่ข่อยสิบ่นำหาบ่ลูกไผ่ครับผม
เก็บอยู่นี่ได้หอดเงินบาทนี่นี่แม่แม่แม่ นี่นี่บาทนึงนี่เร็ว นี่นี่มัน
เบิ่งเบิ่งเลขท้ายกันนะลูก
นี่นี่นี่ เบิ่งกันนะเงินบาทโอ้ยพอเงินบาทพอดี
เบิ่งเลขท้ายแน่เลข
เงินบาทเลขไทยยังฮะ
เบิ่งอันพอสอ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ว่า
สองห้า หกสี่
เมื่อวานนี้ไป
โอ้
เอา
ไหน
ย
หกสี่
นี่นั่นมึง
รถรถจกออกแม่ท่านได้เบิ่งเรียน
หกสี่พะนะ
หกสี่หกสี่
หกหกหกห้า ได้นี่นะใช่
มามานี่มาเก็บขวดได้ไหมเร็วเร็วเร็ว มาเก็บขวดก่อนไว้ มาเก็บขวดซอยย่ายก่อนย่ายว่าอุ้งอิงมาเก็บขวดซอยย่ายได้ปะนะ นี่
แม่เราต้องเธอ
มาเก็บขวดซอยย่ายเนี่ยปะนะปุ่นมันให้ ได้บักหลายกองบักใหญ่หนึ่ง
อาภพโอ้ยอาภพค่ะ
ฮะ เอาพบอยู่ใส่ เอาพบอยู่ใส่
พี่ไป
พี่เอ
พี่เออพี่เอ
อ่ะ
เออ เราต้องถ่ายดาราใหม่อยู่
เอานี่ครับโอเคพี่น้องพอกันนะครับเมื่อแรงเพื่อ ซีแมนจักแมนสามใช่ใช่ไหมเราจื้อบ่ได้ซีแมนอยู่ดอกโอเคนะครับพอกันเมื่อแรง นะครับ
พ่อใหญ่แหลมข่อยเดียวพ่อใหญ่แหลมไม่ตีข่อยแล้วแม่แล้วมันอ้วน
อย่าไปนะมึงแบบเขาหยิกหมอมึง เอาสิ ถ้าไม่ตอบอ่ะแบบมึง
ไม่อย่างเนาะ
อย่าไปมึงนะมึงแบบเขาหยิกหมอมึงอภิวัตเอกอภิวัต โอ้ยมึงไม่ยังค่ะขอรักทุกคน ไม่แค่หยอกเล่นเขาอยากอยากหยอกเล่น อ่ะยังใครขอเล่นตัวยังเป็นจบอยากหยอกเล่น
ว่าคือผู้งามแท้
เฉยๆอ่ะ
อีหลาลูกเครื่องบ่
แม่เป็นลูกครึ่ง
โอเค มาสมัครอยู่บ่
จะย่าไปโลกหน้าข่อยเลยพี่ระน้อยอยู่ตรงไหนคะ
<laughs> อะไรนะครับ
พี่ระน้อยอยู่ตรงไหนคะ
นี่แหละพี่ลาน้อยก็อยู่ตรงนี้แหละยืนอยู่นี่แหละ
พอดีว่ามีแบบ เอฟ ซี ของพี่เขาอยากเจอพี่ระน้อยอะค่ะ
<laughs>
เขาอยากเจอพี่ระน้อย พี่ระน้อยอยู่ตรงไหนอะคะ
พากันลุกเขาเก็บเวทีรถสิเหยียบ
พี่ระอยากเจอพี่ระน้อยอะค่ะ
โอ้ย
ไม่แต่เป็นนี่คือเป็น เอฟ ซี เขาจริงนะ
โอโอเค โอเค
เขาอะรักเขา แล้วแม่นไผ รักเขา แล้วผู้ไหน เขาเป็นผู้ไหน
โอ้คือผู้งามแท้ผู้งามให้ มามาลุกไว้ไว้ลุกไว้ไว้ลุกลุกลุก
ลูกลูกเขาสิรถเหยียบเด้
ป๊าด
ไปบ้านพ่อกันมาแรงเด้อ
อีหล่าคือผู้งามคักแท้
อายนี่มาพี่
บอกให้อ้ายบอกเอ้า
มาหามันเลยนี่
มันใด
นี่มันมักอายเด้
มาอ้ายบ่
แมน
โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ
พี่คะ